สวัสดีนะครับพี่น้องสวัสดีทุกๆท่านนะครับ นี่มาเยี่ยมชมคอกควายเพิ่นนะครับ พี่น้อง หลายโตครับเพิ่น ควายสีชมพูก็มีครับ นี่ครับ ของนอนน้ำก็ดีนะครับ นอนน้ำครับ ย่างน้ำประจำเลยนะครับ พี่น้อง นี่นะครับเจ้าของเพิ่นครับ ขออนุญาตแนะนำตัวให้พี่น้องเพิ่นรู้จักนะครับมีควายงาม
โอ้ ครับ ผู้ใหญ่ลมเย็นขยันศิริภา
ครับพี่การเฮาอยู่ไสครับพ่อนี่
พิกัดอยู่อ่า
ศรี
ในแท่งน้ำประปา
ศรีสุวรรณ
ศรีสุวรรณ
ศรีสุวรรณนะครับอำเภอเพ็ญเด้อพี่น้องเด้อครับควายงามเพิ่นครับ โอ้ควายสีชมพูก็มีครับนี่ ราคาเท่าใดครับนี่ประมาณ หรือว่าเป็นควายลูกคอก
กล้วยลูกคอก
ผสมกับพ่อได้ครับเนี่ย ขวัญครับขวัญหาเงินหาทองครับขวัญ อยู่หน้าเพิ่นก็มีนะครับขวัญคูเลย งามงามงามครับพี่น้องนี่ เป็นลูกพ่อได้ครับเนี่ย
จังว่า อันนี้มันมาสื่อมาทำแม่มัน
โอ้ตีมาน้ำแม่บ่ครับ
มาทำแม่
บังขวัญนะเด้อพี่น้องเด้อเห็นนะครับ แล้วเสือว่าหยังครับ
ชื่อเผือก ไอ้เผือก
ไอ้เผือกนะครับ พี่น้องโอ้งามงามครับ ของขวัญนะครับ ขวัญอยู่หูอยู่ครับขวัญเนาะ ขวัญอยู่สองสวงก็พอดีนะครับ พี่น้องนะครับขวัญอยู่ขาหน้าก็พอดีนะครับ ขาน้ำแข็งก็ดีครับนี่ โอ้ยงามงามงามครับ
ไว้
เบิ่งขันขวัญโอ้เบิ่งเขาได้นะครับ พี่น้อง ปลายนี้ก็ท่องนะครับนี่ เขาท่องครับ
หนารอหนารอ
หนากระรอนะครับ พี่น้อง ถ้าทั้งหลังจะส้นกันเด้อ
ขี่ได้ขี่ได้
ขี่ได้หุ่นบ่ครับนี่
ขี่ได้ โอ้ป่านนั้น
อดซ่อนนะครับ พี่น้องอดซ่อนบ่ครับ
มึงก้นมึงก้น
ราคาก็บ่ต้องห่วงนะครับบ่หวานบ่ครับ ครับเบิ่งขาเบิ่งแข้งครับเบิ่งหางเพิ่นครับเบิ่งโตเบิ่งตน ขวัญอยู่ถือจุดมองงามดีนะครับ พี่น้องพุ่นนะ นี่นะครับขวัญ นั่นมีอีกบ่ครับอยู่หม่องหูเพิ่นมีบ่เทิงหูเพิ่น มีนะครับนี่โอ้งามงามครับ
นี่นะ
หาตัวแรกครับ ถ้าพี่ถ้าน้องเพิ่นอยากมาชมมาชมได้บ่ครับนี่
โอ้ได้ตัวมาเบิ่งได้
มาชมได้ มาชมได้ครับ
บ่บ่ได้เก็บบัตรบ่ได้เก็บบัตร
บ่ได้เก็บบัตรบ่วานบ่ครับนี่
บ่บ่บ่
นะ อีกตัวหนึงแม่งได้ล่ะครับ
หนักยังเยอะคุณน่ะ
อ่ะอีกครั้งพี่นะครับ อันนี้ก็กล้วยแม่ลูกนะครับ
นั่นแล้วใกล้จะออกลูกแล้วนี่
แค่ที่ออกลูกแล้ว
ใกล้แล้ว
ม่านจักเดือนนะครับ
ประมาณหกเจ็ดเดือนแล้ว
เยี่ยมชมขอกเพิ่นครับช่วงบ่ายๆครับ
มีต้นมีต้นแล้ว
อืมงามงามงามครับ ตัวนั้นตัวตัวแม่บ่ครับ
แม่
เผือกกับตัวแม่นะครับพี่น้อง
ม่านแล้วม่านแล้วก็ได้ม่านหกเดือนแล้ว
เข้าไปใกล้ได้บ่ครับนี่
ได้อยู่
ผสมกับพ่อได้ครับ
อันนี้ ผสมกับบักนั่น
ผสมกับ ไอ้เผือกนี่บ่ครับ อืม ได้จักเดือนแล้วก็ อืมท้องหกเดือนแล้วนะครับ เบิ่งเผือกด้วยครับ เบิ่งหน้าตาไอ้เผือกครับ หัวใหญ่กะโหลกหนาดีนะครับ พี่น้อง ที่สำคัญนะครับพุ่นน่ะ พันยุ่น พันเอียงก็เนาะผมลืมซื้อครับ นี่ก็ท้องหกเดือนแล้วนะครับ
แล้วนุ่มตีนแล้ว นุ่มเลย
นมตึงเนี่ยท้องแรกบ่ครับ งามหลายครับส่ง ตื่นกินนะครับ พี่น้องเนี่ย
กินกิน
ตื่นกินครับ ปกติก็บ่แคะบ่หยังครับจับได้รูปได้บาได้นะ
ได้ไปได้
หลายตัวครับ อันนี้ก็ ไว้หน่อยเพิ่นนะครับสองตัวนี้ จากทั้งสองบ่ครับนี่ ช่วงนี้เนาะราคาบ่ต้องห่วงบ่ครับช่วงนี้
เอาครับตาม พ่อค้าล่ะ
ตามตลาด
ตามตลาด
บ่มีตัววานบ่ครับแต่ว่า
บ่บ่บ่ทันได้มาให้มันออกลูกก่อน
พันได้ว่าเด้อพี่น้องเด้อครับพันได้ว่าครับมาเยี่ยมมาชมได้นะครับ
ชมมาชมเสีย
ถ้ามาชมของสวยงามครับโดนๆกับพ่อ กับเจ้าของเพิ่นเทื่อนึงนะครับโอ้เราเราอยากแคะนะครับ
เตือนเตือน
ตื่นกินครับตื่นกิน อันนี้เด้อครับนี่อันนี้ท้องอยู่บ่ครับแม่ลูกคู่นี่
ท้องท้อง ตัวนี้แหละที่ว่าก้อนตัว ด้อนตัวนั้น
ตัวนี้จักเดือนแล้วครับ
เจ็ดเดือนแล้ว
ผสมกับไปครับ
เขาเจ้าผสมมาตัวนี้ ตัวนี้ซื้อมา
ตัวนี้ก็ซื้อมาบ่ครับแม่ลูกคู่นี่
แม่ลูก
นะครับพี่น้องมาเบิ่งขวัญดูครับ เขาก็งามดีนะครับ มันสายได้ครับเนี่ย จักสายเพิ่นบ่ครับ
บ่รู้บ่รู้ เอาซื้อน้ำพอขามา
อ๋อเพิ่นเอาน้ำพอขามาเพิ่นก็บ่รู้นะครับ อันนี้ก็ลูกติดบ้านบ่ครับ
มาลูกติดมา
ตัวแม่บ่ครับ
แม่
อืม
มันทับแล้ว
ราคาบ่ต้องห่วงนะครับช่วงนี้แท้กล้วยเผือกสินะครับ สมัยตะกี้แต่ก่อนบ่มีราคาบ่กล้วยเผือกเฮา
บ่บ่ให้ซื้อกับผู้ใช้ได้
ช่วงนี้จับต้องก็บ่ได้ <laughs>
ถามกันว่าได้นะทุกเมื่อ
เอออันซ่อนครับอันซ่อนกล้วย เถือกเพิ่นตัวนี้นะครับ
ตารอ
รอรอรอครับรอรอปันจะขวางเพิ่นนะครับ พิกัดนะครับเด้อพิกัดครับอยู่ บ้านศรีสุวรรณนะครับอำเภอเพ็ญครับจังหวัดอุดรธานีครับมาเยี่ยมมาชมเพิ่นได้ครับ อยากมาชมของงามๆที่ครับของสวยๆงามๆครับ มาเบิ่งได้ครับพี่น้อง แม่ม่านหกเดือนนะครับนี่ นะ เข้ามาชมหน่อยก็อย่าลืมนะครับพี่น้องอย่าลืมครับ ลืมกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามให้น้ำเลยเด้อครับเด้อ เข้ามาชมคอกควายเผือกงามๆครับ คลิปนี้ก็จะขอจบไปส่ำนี้นะครับพี่น้อง สวัสดีครับ